หลังเข้าเยอะครับ เนี่ย พามา ดูกุ้งครับผมดักกุ้งไว้ เมื่อวานครับ ตอนดักไม่ได้ถ่ายครับมัน รีบครับ มามืด พอไม่เข้าจะได้หรือเปล่าครับ ใส่ไว้นะครับบ่อ ครับน้ำ เป็นบ่อน้ำใช้นะครับ ดูครับมีกุ้งหรือเปล่าเข้าหรือเปล่า กับดักทำเองครับ ครับหลัง หรือเปล่า มีอยู่นะครับแต่ไม่เยอะครับ ครั้งแรก นะครับ นิดนึงครับ หลังที่สองครับ กับดักทำจากขวดน้ำนะครับขวดน้ำเปล่าที่ ร้านนี้เข้าเยอะครับ ครับ ครับ กุ้งฝอยนะครับ นะครับ ครับหลังนี้ เขย่าให้อาหาร ออกเลยนะครับเหยื่อ ครับ ครับพอมีอยู่นะครับนี่ครับ เนี่ย ครับ กุ้งครับกุ้งฝอย ครับ ครับ โอ้โห มาหลุด ต้องไปซื้อที่ดักนะครับ ทำเองก็ได้ พอได้ผลอยู่ครับผม นี่ครับ นี่มาเลย มีครับพอได้แต่ไม่เยอะ ครับ สงสัยอากาศมันร้อนครับไม่ค่อยเข้า นี่ครับหลังหนึ่ง เมื่อวานดักไปครับประมาณ10 กว่าหลังนะครับ ประมาณ15 16ครับ หนองน้ำใส น้ำใสกิ๊กครับ น้ำสะอาดนะครับ มันเข้าเยอะครับ หนองน้ำใส น้ำใสกิ๊กครับ น้ำสะอาดนะครับ มันเข้าเยอะครับ เนี่ย ครับ สดๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำกุ้ง โคโยตี้นะครับ นะครับเช้านี้ ครับผม ไปทำอาหารเช้าครับนี่ นี่ก็สดใหม่ๆนะครับ โอ้ตรงนี้เลือกเยอะครับ ตรงนี้ เขาเยอะครับ กุ้งฝอยครับ ครับ ครับ ไม่ได้อาจจะไม่ได้เยอะมากครับผมพอได้กินนะครับผม อากาศมันร้อนครับไม่ค่อยเข้าเยอะ แล้วตอนนี้ก็เยอะครับ ไปล้างก่อนครับ ล้างก่อน ทำง่ายๆนะครับผม ที่ดักเพื่อนๆอยากจะทำนะครับนี่นะครับ ขวดเปล่าขวดโค้กขวดเป๊ปซี่ได้หมดนะครับผม ทำง่ายๆครับผม ถ้าไปเสียตังค์ซื้อนะครับผม นี่ครับผม เอา เรานี่ปลาเข้าไปนะครับ ให้ดูปลานี่ครับ นี่ครับ ไหนล่ะ นี่ครับ ปลาบูเข้าไปครับหลังนี้เข้าไปกินกุ้งหมดเลยครับโอ้ โอ้รังนี้ถูกเยอะครับ เยอะอยู่นะครับ แต่มันอาจจะเป็นสีเขียวครับมองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวผมเอาออกจากกับดักที่ดักเสร็จเดี๋ยวผมจะถ่าย ให้ดูนะครับว่าได้เยอะไหม นี่ครับ เยอะอยู่นะครับ นี่ครับ ครับเดี๋ยวนี้ ได้เยอะอยู่นะครับ นี่ครับมีอยู่ครับ ว่างๆครับไม่ได้ทำอะไรก็มาหาดัก ประหยัดค่าข้าวไปด้วยครับผม นี่ครับพอได้อยู่ครับ อันนี้ก็เยอะอยู่ครับนี่ พอมีอยู่ครับ ครับผมครับมาดูครับ เอาออกจากที่ดักเรียบร้อยครับนี่ครับ ครับกุ้งครับ ครับที่ใส่ ถังเลยครับผม ครับ กุ้งฝอยครับ ครับ ได้เยอะอยู่ครับ ครับผม กุ้งสวยๆครับ ครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยว